เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่ม ตอน สมีกำตดพระดอนพระธงชัย3คนนี้มีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่ อีตานีโทรเข้ามาโหนกระแส เงิน300,000เอาไงแน่แม่คุณจ๋า ตอนนี้มึงรู้แล้วนะอย่ามายา นั่นเงินวัดขโมยมาอย่าร่าเริง อ้างไม่รู้บอกกำตดถามพ่อเลี้ยง แล้วโอนมาไร้ความเสี่ยงจนหนูเหลิง หนูไม่รู้หนูไม่รู้ยังบันเทิง ยังใช้เงินยังรำเซิงระเริงใจ จาตุรงค์อาจารย์โหดทำหน้าดุถามแม่หญิงกลิ่นตุตุนั่งสงสัย แน่ใจนะของเงินพระไม่แปลกใจ พระหาเงินมาจากไหนในวัดวา อีตอแหลกูปันธงว่าแม่งรู้ โกหกเรื่อยเคยแดกจูรู้ภาษา 37 แก่รุ่นยายลอยหน้าตา โง่ฉิบหายอีหน้าหนามายากล โจรที่ไหนมันจะรับออกทีวี ต้องโนเนเสแสร้งดีแม้วิ่งปล้น หลอกอีกแล้วโง่อีกแล้วอีหน้าทน บอกเสียวกีสัปดนชัดระยำ พระจนจนวัดเก่าเก่าเสือกไม่ไป วัดรวยรวยเข้าไปไถไปใกล้หำ ซีซีซีเปรี้ยวปากมากอยากลูบคลำ อยากกินพระอยากนอนคว่ำคาจีวร พอทนายและอาจารย์ขู่มากมากอีตองกีเริ่มลำบากอยากจะหอน เริ่มอ้อมแอมคืนก็ได้พนมกร โดนต้อนไงโดนสั่งสอนออกทีวี รักษาตัวไบโพล่า 4-5 แสน อะไรวะพระจ่ายแทนอีใจผี กูถามหมออยากจะรู้แพงสิ้นดี จริงหรือลวงที่โรคนี้จ่ายมากมาย ช่างแม่งเถอะให้รอฟังหมอของขวัญ รายการแฉมดดำหั่นพระหัวหาย เคสใบเตยโดนข่มขืนเจ็บใจกาย เพราะสมีตีหน้าใสไต่กำแพง เข้ามาห้องพร้อมกับหำอันสั้นๆ แทงสีกาฟันแอ่นฟันหน้าขยง สีกาเตยแค้นสิแค้นเสือกโดนแกง จากพระสงฆ์ที่ตะแบงรักสีกา บิณฑบาตมาทุกวันรับข้าวสวย เห็นใบเตยใจระทวยโอ้น้องจ๋า ที่หัวโล้นหลงรักน้องแสนต้องตา เป็นเมียพระเถิดสีกามารักกัน น้องใบเตยมีครอบครัวมีลูกแล้ว ใช่สวยใสเป็นลูกแมวมือทาบถัน ยายหลวงพี่เล็ก3 เซนสมองตัน มายั่วยวนกระแทกดันหันสีกา โฟนอินหาพี่หมอปลาและคณะ มีทนายโนบีตะวิ่งสับขา มีทนายรัชพลถือมีดมา ล่าสมีหุ้มกายาด้วยจีวร เกิดคดีของใบตองและใบเตย โอ้ยปวดหัวยุ่งจุงเบยขี้หลายก้อน สำนักพุทธนั่งเกาดักมัวแต่นอน รับสวยหรือว่าหัวอ่อนคิดไม่เป็น หรือว่าเป็นดงมาเฟียเลียกระโปก นี่คำถามอย่าเศร้าโศกยังไม่เหม็น งานการที่ทำทุกวันเช้าถึงเย็น คืออะไรเกิดทุกข์เข็นพระวินัย ปล่อยปะให้ไอ้พวกที่ไม่มียศ อย่างหมอปลานั่งสลดนั่งสงสัย ดึงคุณป้ารัตนามาอย่างไว ไปล่าผีแม้ป่วยไข้ไปด้วยกัน แม้คุณป้ายังกล้าหาญไม่คลานเข่า มาจับพระดื่มน้ำเมาจนไก่ขัน หมูกระทะพอกรุบกริบวันเว้นวัน วัดหรือซ่องแหล่งรวมมารห่านกระทิง เคสไอ้อ๋อยแม่งหายหัวไปไหนแล้วยางรัดหัวทำแอปแบลไอ้ผีสิง หายไปเลยเรือดำน้ำหรือมีจริง แม่งดำหนีไอ้หน้าลิงสิงวัดวา กลอนตอนนี้มีเรื่องราวยาวพันเมตร เปรตร่างพระหน้าสังเวชสร้างปัญหา 2,000 ปี500 กว่าหรือถึงครา ยุคเสื่อมโทรมศาสนาพุทธองค์ อุบาสกอุบาสิกาไล่ล่าผี จับศึกเลยเหล่าสมีอ้างเป็นสงฆ์ กาสีดำย้อมสีขาวกาขี้โกง หลอกลวงคนว่าเป็นหงส์เหนือมังกร มาอีกเรื่องคือคนกลางพระกำตด รับ300,000ทรยศเกิดเรื่องหลอน เอาไปยัดให้นักข่าวพระอ้อนวอน หยุดให้ข่าวเงินร้อนร้อนเอารับไป ปรากฏว่านักข่าวนั้นเขาเคยบวช เขาไม่รับเอาแส้หวดทนไม่ไหว มึงออกไปไอ้พระดอนเปรตหัวควาย ยัดเงินกูเอ้าชั่วร้ายย้ายออกไป แล้วพี่หนุ่มก็ประกาศวัดจ่าวัด ปล่อยพระดอนพูดชัดๆแถลงไข รับเงินเขา300,000 บาทเพื่ออะไร จริงหรือเท็จอย่าหนีไปแบบนี้เลย อันพระดอนนั้นใกล้ชิดพระธงชัย วัดไตรมิตรมองเข้าไปคำเฉลย พระธงชัยกับพระดอนแสนคุ้นเคย เป็นเลขาหนุนเขนยเผยหน้าตา ข่าวก็มีในคอลัมน์ขายพระเครื่อง ทำผ้ายันแสนรุ่งเรืองเงินโคตรหนา มีพระดอนหน้านิ่งๆข้างกายา ยันฟุตบอลคลุมแผ่นฟ้าเมืองนคร อันพระดอนสนับสนุนสายโนรา เหล่านายหนังแทบกอดขาดูแล้วหลอน ส่วนกำตดคงจงรักกราบขอพร ยามมาบวชก็บินร่อนเหินนภา เอาสำนวนเอาไหวพริบของนายหนัง มาดัดแปลงสร้างพลังส่งภาษา ถูกจริตความบันเทิงเน้นความฮา ให้วัยรุ่นที่เป็นบ้าโอนสตางค์ ยามมีเทียนจากส่วนกลางจากเจ้านาย พระกำตดก็เสือกได้การหนุนหลัง เข้ากรุงเทพรับเทียนเจ้าใกล้ชิดวัง มีพระดอนปล่อยพลังขลังกว่าใคร อ้าวตายหารู้ได้ไงใครมาบอกอ้าวไอ้หานอ้าวไอ้หอกตาอยู่ไหน แหกตาอ่านกูยังอ่านส่องเข้าไป จะประจักษ์แจ้งหัวใจแดนมายาพระธงชัยมีบุญญาบารมี วันเกิดเจ้าเปล่งรังสีกูเห็นหน้าเดินมาแล้วบิณฑบาตเห็นตำตาจอทีวีส่องแสงจ้าช่างน่าดู โน่นเลยจ้าหม่อมศรีรัตน์เคยใส่บาตรข้างสามีเห็นทั้งชาติวังหรูหรูพระธงชัยอยู่ในเฟรมแสนเฟื่องฟูเป็นสายวังทุกคนรู้อยู่แก่ใจมาบัดนี้เลขารักยักยอกทรัพย์ 300,000 แล้วไม่ลึกลับดอนอยู่ไหน ดอนจ๋าดอนโผล่มาด่วนเกิดอะไร อย่าเสื่อมเสียถึงธงชัยนะตัวเอง ดันมีข่าวเรื่องพระย้อยโดนไล่ออกพระส่วนกลางเอาตีนยอกมาข่มเหงเจ้าอาวาสของพระย้อยไม่ครื้นเครงไล่ย้อยเลยย้อยวังเวงเด้งออกไป ร้องไห้จ้าตาก็แดงหัวแหว่งแล้วช่วงหลังหลังหลายคนแซวย้อยไม่ไหว เรื่องของเมียมาตอนดึกทำอะไร ไปพบหมอยามป่วยไข้ไม่สบาย 1 กำตด2พระย้อย3พระดอนกรรมของคนเมืองนครซวยฉิบหายมีพระชั่วสิงสู่เมืองน่าอับอายส่วนพระดอนอยู่หรือตายเสือกหายตัวระวังการฆ่าปิดปากลากไปขังเพราะพระดอนใกล้พระวังใกล้เจ้าสัว ส่วนนักข่าวปัดออกไปเพราะเปลืองตัว ทั้งที่รู้เรื่องชั่วชั่วเอาตัวบัง บอกแค่ว่าสนิทกับพระผู้ใหญ่แต่ไม่ยอมไปปีนป่ายไปฟันหลังช่องไทยรัฐไม่ยอมคายเพราะกลัววัง เรื่องพระดอนอาจจะพังตายหลายตัวถึงบอกไงดอนโดนล่าหมาไม่แล ยันเมืองคอนเอามาแผ่ให้เห็นทั่ว ขุดข่าวเก่ามาเล่าสิเรื่องมัวมัว ช่องไทยรัฐใหญ่ไม่ยั่วกลัวอะไร รู้รู้อยู่ว่าเด็กใครภาพมีชัดเป็นเลขามาคุมวัดตีหน้าใส แต่ว่ากลัวไม่กล้าเล่ากลัวผิดใจ เพราะว่าท่านคุณธงชัยใหญ่และยาว กลอนตอนนี้ไม่ได้เน้นอีใบตอง แม่งร้องไห้น้ำตานองไม่อยากเล่า ไฟนรกเผาแม่งอยู่ไม่ต้องเดา หัวงอกแล้วเสือกยั่วเย้าเหล่าพระเณร ผัวสามคนพ่อของลูกและบักรักผู้กำกับเคยฟูมฟักบีบเน้นๆเลิกผัวแก่เว้นระยะมาสร้างเวรมากินเด็กดูดเส้นเอ็นนวดเฟ้นกายยาหม่องเขียวผสมไพลแก้ปวดเมื่อยตึงตรงไหนนวดเรื่อยๆเดี๋ยวก็หายกดแผ่นหลังมือเริ่มร้อนสัมผัสกายพระกระโดดบอกไม่ไหวใจเต้นแรงขอพระกดสีกาบ้างอ้างว่าร้อนนั่นละมึงถอดผ้าผ่อนเห็นท่อนแข็งเปรตบังเกิดอยู่ในรถเลือดสีแดง ไหลทะลักยามทิ่มแทงแอ่งสีกา มือเริ่มยาวตีนเริ่มยืดใหญ่กว่าบาทหัวเริ่มโตเพราะศีลขาดมีหางหมา ลูกอัณฑะก็ปวดโตมหึมา ปากเริ่มเล็กจากหนาหนาเล็กเป็นรูส่วนอีตองผมเริ่มหยิกหยิกเป็นฝอย ยาวลากพื้นนมเหี่ยวย้อยในรถหรูสองผีเปรตเสร็จสมรักเปื้อนผ้าปู สัตว์นรกแหงหน้าดูชูระยำเสียงหวีดร้องก้องนรกไม่ปกปิดเพลิงไฟโหมไฟลุกติดตอนค่ำๆคนไม่เห็นแต่เทพทัวหยุดไร่รำมองลงมาเห็นควันดำรอบอีตอง เสียงไม้เท้าดังตึงๆเสียงโซ่ล่ามยมโลกไม่อาจห้ามสองจองหองตึงตึงตึงกระทืบตีนดังกว่ากลองเพราะนรกเขาอยากฟ้องต้องลงทันเปรตบางตัวบอกว่ากูหิวโหยมากแต่ทำไมอีใจยักษ์เสือกสุขสันต์ออกทีวีตีหน้าใสนานหลายวันพระยายมใยไม่หันสองจันไร กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมสัตว์นรกก็วิ่งล้อมร้องสงสัยมันทำชั่วปาราชิกไร้ยางอายยายคนไทยถึงใจร้ายถ่ายรูปโชว์กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมเปรตอย่างกูต้องผายผอมกูโมโห ยายกำตดยิ้มร่าเริงไม่หัวโน โลกลำเอียงพระร่างโปมั่วสีกาโหนกระแสแผ่เรื่องราวเล่าไม่เลิกทนายความก็โดนเบิกให้ออกล่าที่ไพวันปเรียนเก้าก็ออกมาจาตุรงค์ก็อาสามาท้าทาย สัตว์นรกที่นั่งชมโหนกระแส ก็ดีใจให้รีบแก้ความฉิบหายเอาคนชั่วส่งลงมาหลังแม่งตายผิดเหมือนกันแต่คนไทยเสือกเยินยอกูกระซิบพี่ผีเปรตพี่ครับพี่เดี๋ยววันพระจัดให้ทีผมร้องขอไปหลอกหลอนเหล่า FC ปยอ กราบสมีใครขี้ช่อลากไปที นั่นละมึงกูดีลลับกับผีเปรตเหล่า FC ไม่สังเวชไม่เคยหนี บาปและกรรมที่เชียร์แม่งผิดว่าดี กูขอสาปให้พวกผีไปหลอกมึง พระดีๆหาไม่เจอชอบสมี โน่นไอ้อ๋อยยังรัดผีสามสลึงยายพวกมึงไม่ไปกราบนั่งรำพึงยายลำเอียงไปคิดถึงแค่บางคนฝาสีเหลืองขวดสีเหี้ยเลยอีดอกรวมมิตรเลยกูขอบอกออกมาด้นรักให้ครบรักสมีสัปดนกราบให้ครบกูเลิกบ่นอย่างแน่นอนไอ้หน้าโง่บอกสู้สู้เตี่ยมึงสิสู้กับกีเสียสติสายเอวร่อนสู้สู้นะแม่มึงสิรถลงกลอนโยกจนรถแทบจะร่อนลงเขื่อนทูนดีที่แม่งใส่เกียร์ไว้ไม่ไหลตกใส่เบรกไว้รถก็โยกพูดแล้วฉุนไม่อย่างนั้นไหลตกน้ำได้หมดบุญจมใต้เขื่อนหากันวุ่นดังทั่วเมืองเอายาวแล้วกูแต่งไปกูโมโห เพื่อนร่วมชาติบางคนโง่แดกน้ำเหลืองแดกมูดคูดแดกน้ำเยี่ยวโง่ค่อนเมืองแม้แต่เปรตยังแค้นเคืองเรื่องระยำหากว่ามึงมีดวงตาดวงที่สามเห็นร่างจริงแม่งไม่งามเดินลากหำพูดปดอีกปดซ้ำซากเสือกสอนธรรมพูดคำคมกลวงและต่ำย่ำจีวร มาลีหัวหน้าอาจารย์ไข่เกิดก่อนไก่หรือว่าไก่เกิดก่อนไข่คำถามหลอนอาจารย์ไข่ไล่สมีและบังออนด่าออกไม่ตามสั่งสอนต้อนลงรูอย่าทำตองอย่าดันตองอย่านะคะโอ้ยกาโตะโอ้ยคุณพระอย่าเสียบหนู นั่นหลักค่ะตรงนั้นเลยพระขึ้นครูตองยังเด็กตองไม่รู้ตองอายอายในแชทลับแม่งตั้งชื่อว่าคุณพระสอกำหนัดแบบจะแจ่มแค่ไหน เอาคำว่าคุณพระขามาล่อใคร อย่าบอกนะมึงออกไปให้ผัวมึงสัปปดี้สัปปโดนปล้นด้านด้านสติพระเสียอาการก็ขาดถึงขับรถมาถึงที่วัดใบตองตึงขับมาเองเก่งที่หนึ่งเรื่องผู้ชายร้ายไม่ร้าย37แก่คราวแม่เสือกแอบแอทำอ่อนแอโง่ใช้ได้แต่แท้จริงเงียบเงียบเงียบซ่อนภายใน แม้กะหรี่ยังถอนใจไม่อำนวยโสเพณียังมีหลักจรรยาบรรณขายร่างกายยอมโดนฟันยอมกินกล้วยแต่เว้นพระแต่เว้นเณรไอเทพทวยโสเพณีจิตใจสวยห่วงวัดวาฟังอีตองฟังกำตดออกมาเล่าแค่อยากบอกอย่างงี่เง่าไร้เดียงสากี่ครั้งแล้วแม่งโกหกใช้ปัญญาโจรที่ไหนเอ่ยวาจารับความจริงโจรที่ไหนจะบอกที่ซ่อนสมบัติจนหลักฐานความจริงมัดถึงนั่งนิ่งสันดานโจรมองทะลุหน้าติติงออกทีวีซ่อนความจริงความระยำมันอึกอักสังเกตดูรู้ให้ลึกปากเหม็นมากยามดึกดึกยามค่ำค่ำยังไม่มืดเท่าอีตองที่สร้างกรรมเสือกลอยหน้ามาขายขำออกทีวีอาจารย์ไข่ไม่ยอมยิ้มทิ่มด้วยหอกด่าตรงๆไม่ต้องหลอกเข้าขยี้ชื่ออีตองเฉาไปนาน 3,000 ปี เป็นตำนานอีตองกีผู้ตีกลองไม้ตีกลองมีด้ามเดียวเสียวทุกหยดอีตองกีเข้าเบียดบทมันยกร่องบรรเลงเพลงร็อกซาตานน้ำไหลนองนรกแตกอีดอกทองท่องอบาย จบตอนสมีกำตดพระดอนพระธงชัยสามคนนี้มีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี